สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักของคุณกันในช่วงเดือนธันวาคม ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของผู้ที่อยู่ในสถานะโสดกันก่อนเลยว่าคุณจะเจอกับอะไรบ้าง ชะตาชีวิตของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนั้นต้องบอกว่า หลายๆท่านชีวิตจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง อาจมีภาระหน้าที่ให้ต้องรับผิดชอบมากขึ้น สุขภาพของคนในบ้านอาจไม่ค่อยดีและตัวคุณเองก็ต้องได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขาด้วย หลายๆท่านจงพึงระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวเนื่องด้วยการมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจตัดสินใจลำบากด้วย สวัสดีค่ะคนที่มีคู่แล้วชาวราศีกันย์ ดวงชะตาความรักของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนั้นต้องบอกว่า หลายๆคู่มีเกณฑ์ที่จะพบเจอปัญหาเข้ามาหลากหลายรูปแบบ และจะต้องฟันฝ่าไปด้วยกันด้วยความอดทน มองว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันหลายๆท่าน อาจจะอยู่ในช่วงของการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปรอดด้วยกันได้ หรือบางคนบางคู่ถึงแม้ว่าจะมีคนรักอยู่แล้ว ก็มีคนเข้ามาเสนอตัวเข้ามามอบความรักใหม่ๆให้ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ